นครแห่งการศึกษาคิโวทอส และที่นี่คือที่ที่คุณครูแห่งซาเลนได้ปรากฏตัวราวกับดาวหาง เรื่องราวชีวิตสุดวุ่นวายของผู้ใหญ่ที่พยายามปกป้องโชคชะตาวัยรุ่นแสนสดใสของเหล่านักเรียนของเขา ทว่า คุณครูอยู่ไหนกัน เฮ้ย ไม่ไหว ไม่ไหวแล้ว เจอตัวแล้ว อิซูนะ คะ นายท่าน หนีกันเถอะ ไปที่ไหนก็ได้ ที่ไหนก็ได้งั้นเหรอคะ ว้าย อย่ากังวลไปเลยค่ะนายท่าน อิซึนะจะช่วยนายท่านจากเจ้าหมาป่านั่นเองค่ะ อย่างน้อยฉันก็ไม่เยี่ยวเรี่ยราดเหมือนนางจิ้งจอกติดพิษสุนัขบ้าแบบเธอหรอก ถ้าแกพูดอีกเที่ยว เดี๋ยวฉันจะฉีกผ้าพันคอสุดที่รักของแกไปพร้อมกันเลยดีไหม หลังจากที่ฉันเอาผ้าพันคอเปียกเลือดของแกไป ฉันก็จะไปซกของพวกลูกน้องแกด้วย ฉันจะฆ่าแก ยัยหมาป่า คนอย่างเธอไปเรียกนายท่านแกแบบนั้นต่อหน้าหมาป่าวัดยังซะดีกว่า หุบปาก วิชานินจา สารลับอิซึนะ คุไนระเบิด เดี๋ยวฉันจะบดศพเธอให้ละเอียดแล้วไปโปรยลงทะเลทรายอาบิดอสให้เอง ฟังดูเป็นไอเดียที่ดีเลย เพราะฉันกำลังปวดหัวเรื่องจัดการศพเหมือนกัน ได้ไง นินนิน EX Skill ทาคานาชิ โฮชิโนะ กลยุทธ์พิชิต น่าตกใจเลยนะคะเนี่ย คราวนั้นยังขัดใจกับการที่ตนเองอีกคนยิงนายท่านอยู่เลยนี่ แต่สุดท้ายก็คิดจะกลายเป็นจริงๆแล้วสินะ ฉันต้องแข็งแกร่งขึ้น เพื่อที่จะปกป้องทุกคน และได้กินคุณครูด้วย จะตามไปกินคุณครูให้ได้เลย แค่จินตนาการ ถึงตัวตนที่แข็งแกร่งที่สุดตลอดกาล อิซาโยอิ โนโนมิ ฮ่าฮ่าฮ่า คิดว่าพลังงานฮาโลที่ก๊อปปี้คนอื่นมาอีกทีจะสามารถสู้กับคนอย่างฉันได้หรือ ฉันจะแสดงให้ดูเองว่าพลังฮาโลที่แท้จริงมันเป็นยังไง สารลับอิซึนะ เคล็ดลับวิชาแห่งชมรมวิจัยศาสตร์นินจา EX Skill โนโนมิ เด็กดื้อต้องโดนอะไร เกล็ดเพลิงซากุระ คุณครูมีธุระยุ่งอยู่ ฉันจะเป็นคนพาเขาไปเอง ฮึ สภานักเรียนงั้นเหรอ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ฉันก็จะจับตาดูนายท่านอยู่เสมอ รินจัง คะ รินจังจะไม่ข่มขืนฉันใช่ไหม ฮ่า นี่คุณกำลังพูดเรื่องอะไรกันอยู่เนี่ย แน่นอนว่ามันขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณครูว่าจะกลายเป็นข่มขืนหรือสมยอมกันแน่ มันก็แค่นั้นไม่ใช่หรอคะ มันเป็นปัญหาใหญ่เลยค่ะ แม้การที่คุณครูมาที่นี่แล้วช่วยจัดการปัญหาต่างๆได้หมดจะเป็นเรื่องที่ดี แต่ว่า ระหว่างนั้นคุณก็ได้สร้างความสัมพันธ์กับนักเรียนไปด้วย จนตอนนี้นักเรียนทุกคนต่างก็หมายความบริสุทธิ์ของคุณครูกันหมดแล้ว ผลลัพธ์แบบนี้มันก็สมควรแล้วค่ะ ก็อยู่ในวัยแบบนั้นกันทั้งนั้น แถมยังอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แทบไม่ได้เจอเพศตรงข้ามด้วย นักเรียนที่ได้รับการช่วยเหลือจากคุณครูจะรู้สึกมีใจให้ก็ไม่แปลก ครูจะรับมันไว้เอง ความรับผิดชอบน่ะ ชอบพูดจาอะไรแบบนั้นแล้วก็ทำตัวให้น่าเข้าใจผิดแบบไม่ระวังอยู่เรื่อย ทำอะไรกันยะไอ้คนโรคจิต ดังนั้นตามความเห็นของฉันละก็ ในเมื่อภัยคุกคามของคิโวทอสก็หายไปแล้วตอนนี้ ลองเตรียมอีเวนต์เล็ก ๆ สักหน่อยดูดีไหมคะ เออ น่าสนุกใช้ได้เลยนี่นา การแข่งขันชิงพรหมจรรย์ของคุณครูนี่มันวัยรุ่นซัดๆ ไหนๆก็จัดแล้ว ถ่ายทอดสดต่อด้วยการกินเลย เป็นไงคะ ทุกคนพูดอะไรกันคะ แบบนั้นมันไม่ถูกต้องนะคะ ต้องให้ผู้ชนะพร้อมกับชมรมของเธอรับของรางวัลไปด้วยเลยค่ะ ตามกฎนั้นผู้ชนะต้องเป็นคณะกรรมการวินัยของเราที่มีหัวหน้าฮินะอยู่แน่นอนค่ะ จะกินคุณครูเหมือนหมาเลยค่ะ ฮัลโหล อาซึสะจัง ยังเหลือระเบิดทำลายฮาโลอยู่ไหม เดี๋ยวก่อนสิคะ ตำแหน่งเมียหลวงมันเป็นของฉันนะคะ เสิร์ฟของเท็จหนึ่งจาน เรื่องยาวแบบนี้ไม่รู้จะยืดเยื้อแค่ไหน ความน่าจะเป็นที่จะโดนดรอปกลางทางราวๆ 75,000% อย่าทำลายบรรยากาศสิยะ งั้นก็ตกลงตามนี้ค่ะคุณครู ไหนๆก็เป็นรางวัลแล้ว จะให้สิทธิ์พูดแล้วกันค่ะ ในเมื่อไม่ว่ายังไงก็จะโดนกินอยู่แล้ว คุณครูจะเป็นคนกำหนดกฎเอง เอาล่ะทุกคน รอกันมานานแล้วใช่ไหมคะ ในที่สุดก็ได้เปิดม่านการแข่งขันการต่อสู้ของเหล่านักเรียนคิโวทอสเพื่อชิงพรหมจรรย์ของคุณครูแล้วค่ะ เย้ในที่สุดงานก็เปิด
เอาเลยเอาเลย
นักเรียนคนใดกันแน่ที่จะได้ครอบครองคุณครูในทัวร์นาเมนต์ครั้งนี้ แย่ว่ะ ทำไมเธอไม่ลงแข่ง ถ้าเธอส่งข้ามือใหม่แห่งแนวรบหลังไปละก็ ชนะได้สบาย ๆ แน่เลย หดหู่ว่ะ ครั้งนั้นตอนปีหนึ่งยังไม่ได้แก้แค้นตอนห้องห้ามออกท่าไม่มีเลย อย่างนายน่ะ ถ้าเธอลงแข่งจริง ๆ ก็ได้แค่รอการเคลื่อนไหวของฝ่ายตรงข้ามเอาชนะไม่ได้หรอก พื้นที่ไม่พอแล้วค่ะ ถ้างั้นก่อนเริ่มแข่งจะมีคำอธิบายกฎโดยคุณครู ซึ่งเป็นรางวัลของเรา อะแหมอะแหม จากนี้ครูจะขอเริ่มอธิบายกฎ ประธาน ไม่เจอกันนานเลยนะคะ การแข่งขันจะเป็นแบบทัวร์นาเมนต์ ผู้ชนะคนสุดท้ายและชมรมของเธอจะได้ครอบครองพรหมจรรย์ของคุณครู บางชมรมมีตัวโหดๆอยู่เยอะ ดังนั้นอนุญาตให้ส่งหลายคนจากชมรมเดียวได้ จะปราบคุณลุงจิตป่วยที่ชอบเรียกคุณครูด้วยร่างเล็กๆเองค่ะ คุณครูกับลุงเคยกินกันมาแล้ว ยังไงลุงก็เหนือกว่าเห็นๆ แต่บางชมรมที่ไม่มีทีมต่อสู้เป็นหลักอย่างชมรมห้องสมุดที่มีแค่อุยกับซีมิโปะจิ อาจไม่ได้ลงแข่งด้วยค่ะ ถ้าคาแรคเตอร์ที่คุณรักไม่ได้ลงแข่งด้วยก็ได้อย่าเสียใจไปเลยค่ะ น่าเสียดายจัง เพราะมันเป็นทัวร์นาเมนต์ ถ้าคิดเรื่องเนื้อหาก็จะมีนักเรียนหลายคนที่ไม่ได้ลงแข่งโปรดเข้าใจด้วย ถ้าวัดแค่พลังการต่อสู้ล้วนๆมันจะไม่สนุก คาแรคเตอร์สายฮาสามารถบัฟได้ ดำเนินเรื่องแบบยัดเยียดก็ได้ ถ้าทำให้ฝ่ายตรงข้ามยอมแพ้หรือต่อสู้ไม่ได้ถือว่าชนะ ถ้าการต่อสู้รุนแรงเกินไป หนึ่งในตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลอย่างซึรุกิจะมาเป็นกรรมการห้ามศึก รุ่นพี่ซึรุกิก็อยากได้พรหมจรรย์ของคุณครูเหมือนกันแท้ๆ ทำไมถึงได้เป็นกรรมการล่ะ แผนการกินคุณครูพร้อมกับพาเฟ่ของซัน ซันจะไม่เข้าร่วมค่ะคุณครู เอ๊ะ ทำไมล่ะ ครูก็ไม่ได้ปฏิเสธที่จะโดนกินนะ ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ ซันก็ชอบคุณครูไม่แพ้ใครเหมือนกัน แต่ซันก็ไม่อยากจะยัดเยียดสิ่งที่คุณครูไม่ต้องการหรอกค่ะ แล้วก็ซันแข็งแกร่งกว่าคนอื่นมาก ซึรุกิจัง ถ้าซันออกไปแข่งแล้วไปแย่งซีนจากคนอื่นมันคงไม่ดีเท่าไหร่ ซันคิดแบบนั้นค่ะ นักเรียนที่ควรจะได้โชว์ความสามารถอาจจะหมดโอกาสเพราะซันก็ได้ เซอะ จบข่าว ยึดตามกติกาและมารยาทสู้กันอย่างสนุกเถอะ งั้นเพื่อให้เนื้อเรื่องไปเร็วขึ้น เรามาเริ่มหมุนรูเล็ตกันเลยค่ะ ในที่สุด ลันลาลันลาลา เริ่มแล้วสินะ น่าเบื่อจุง I am ผมว่ามาผิดเรื่องนะ เริ่มแล้วสินะ เฮ้อ น่าสนุกเป็นบ้าเลย ล้างรอได้เลย ดาริ่ง มาแล้วค่ะทุกคน กำลังแตกตื่นกับผลที่ไม่คาดคิดนี่เลยค่ะ คุณครูนี่มัน สองตัวเต็งมาเจอกันตั้งแต่แมตช์แรกเลยแฮะ ลุงหด ปะทะ โซราซากิ ฮินะ
โซราซากิ ฮินะ แข็งแกร่งมั้ยงั้นเหรอ โทโยมิ โคโทริ อายุ 15 ปี โรงเรียนวิทย์มิเลเนียม ชั้นปีที่ 1 ชมรมวิศวกรรม เรื่องแค่นั้นก็ต้องถามด้วยเหรอ เธอคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดโดยไม่ต้องสงสัย ตั้งแต่บทแรกเธอก็ได้แสดงทั้งพลังและคาริสม่าที่โดดเด่นออกมา จนถึงตอนนี้ก็ยังโชว์ความสามารถและมีบทบาทอีกมากมายในหลายองค์
เรียกได้ว่าพลังรบของเกเฮน่า 99 นั้นมาจากหัวหน้าคณะกรรมการวินัย โซราซากิ ฮินะ เพียงคนเดียวก็ไม่ผิด เธอคือหนึ่งในผู้ท้าชิงที่แข็งแกร่งที่สุดโดยไม่ต้องสงสัย ส่วนทาคานาชิ โฮชิโนะน่ะเหรอ ก่อนอื่นเลยต้องบอกว่าเธอคือผู้ที่กำหนดให้เป็นตำนานผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างเป็นทางการในเรื่องเลย เธอคือสมาชิกสภานักเรียนคนสุดท้ายของอบิดอสที่เคยรุ่งเรืองมาก่อน เป็นทั้งหอกที่สามารถทำให้อบิดอสรอดมาได้และยังเป็นปราการสุดท้ายที่ปกป้องมัน
ทาคานาชิ โฮชิโนะ ไม่คิดเลยว่าจะได้มาสู้กับเธอโดยเรื่องอะไรแบบนี้ เธออาจจะไม่เห็นฉันอยู่ในสายตาแล้วก็ได้ แต่ฉัน พูดอะไรนะ เรามีความผูกพันกันมากเลยนะ ฮินะจัง ในหลายๆความหมายด้วย ก็จริงนะ โฮชิโนะ แต่ฉันไม่สนใจการแข่งขันโดยเหตุผลที่ไม่ค่อยน่าตื่นเต้นเท่าไหร่แบบนี้หรอกนะ นั่นสินะ มันก็แค่การละเล่นของเด็กๆนี่เนาะ ซะที่ไหนล่ะ เหมือนกัน คุณครูน่ะ ฉันจะเอามากินเอง ฉันฮินะผู้นี้คือภรรยาหลวงตัวจริง
นี่ฮินะจังของเราเป็นอัลไซเมอร์แล้วเหรอเนี่ย ยังจะพูดเรื่องเมียหลวงอยู่อีกเหรอ ทฤษฎีเมียหลวงของเธอน่ะมันจบไปตั้งแต่ตอนคุโรโกะจังกลายเป็นตัวละครใหม่แล้ว กลยุทธ์พิชิต ถ้าฉันขอโทษจะถือว่าหายกันไหม ไม่ให้อภัย ไม่คิดเลยว่าจะบินได้ด้วย ยัยนั่นน่ะไม่ได้แค่บินบนฟ้าได้อย่างเดียว ทำไมจู่ๆทำตัวเป็นผู้รู้เกมขึ้นมาเนี่ย หุบปากซะ ทาคานาชิ โฮชิโนะ ยัยนั่นตามการเคลื่อนไหวของโซราซากิ ฮินะได้ทันโดยตาเปล่าได้ มันไม่ใช่การกราดยิงแบบมั่วๆ แต่เล็งเป้าหมายและยิงอย่างแม่นยำ เพียงแต่ว่าโซราซากิ ฮินะมีปฏิกิริยาตอบสนองและความเร็วที่ยิ่งกว่าความเร็วของกระสุนจนหลบกระสุนได้ทุกนัด ยิ่งกว่ากระสุนแต่กลับสามารถตามทันด้วยตาเปล่าเนี่ยนะ ช่วยกางใหม่ที ช่วยกางใหม่ที สมกับชื่อดวงตาแห่งฮอรัส ไม่ได้เป็นแค่คำโม้สินะ มีพวกน่าสนใจอยู่เต็มไปหมดเลยแฮะ ทั้งที่เกเฮน่าและทรินิตี้เองก็ไม่มีนักเรียนที่บินได้มากนักหรอกนะ เว้นแต่ว่าจะมีร่างกายเล็กแบบฉัน ถึงตาเธอบ้างแล้วที่จะเป็นฝ่ายโดนเล่น ทาคานาชิ โฮชิโนะ อูเฮ นึกว่าหนักหน้าผากจนบินไม่ได้ซะอีก ไม่ใช่เพราะหน้าผาก แต่เพราะตัวฉันมันเล็กต่างหาก อูเฮ ไปสะกิดเกล็ดมังกรเข้าซะแล้ว แบบนี้เอาไม่อยู่แฮะ
หนีดีกว่า แบกโล่อยู่ด้วยแท้ๆ แต่ดันวิ่งไวไส้เล่นเลยนี่ เธอไม่ควรหยุดยิงเลยนะ เดี๋ยวนะ อรุณสวัสดิ์ ฮินะจัง เอ๊ะ แล้วก็ฝันดีนะ ไม่นะ ใบหน้าแสนสวยของท่านประธาน โดนเข้าไปแล้วค่ะ หมัดใส่สุดแรงของผู้เข้าแข่งขันโฮชิโนะจัง และผู้เข้าแข่งขันฮินะจะรอดไปหรือไม่ ยังรอดอยู่เหรอเนี่ย น่าเสียดายจัง อิบุกิก็อยากกินคุณครูด้วย พูดแบบนั้นไม่ได้นะ มันไม่ดีนะอิบุกิ ในช่วงเสี้ยววินาทีนั้น ผู้เข้าแข่งขันฮินะกันการโจมตีไว้ด้วยปืนงั้นเหรอเนี่ย ความทนทานของปืนก็เป็นปัญหาสำคัญนะ ควรต้องให้ฝ่ายซ่อมตรวจสอบอีกที หดหู่ว่ะ จบแล้วสินะ แน่นอน นักเรียนคิโวทอสที่ไม่มีปืน ก็เหมือนรถถังซีโฟร์ที่ไม่มีถุงใส่ ไม่สิ รถถังหลบหลีก 7T ที่ไม่มีตา ดูเหมือนทุกคนจะยังไม่เข้าใจแฮะ เพื่อจะลดบทพูด ฉันขอแยกบทอธิบายนี้ไปนะ ถึงขั้นแยกบทเลยเหรอ ในเกเฮน่านั้นเต็มไปด้วยเด็กมีปัญหา โดยเฉพาะโรงอาหาร ที่ทุกวันคือสงครามกับพวกเด็กเกเรและคนเถื่อน ถ้าไม่ได้กินเนื้อเดี๋ยวนี้ล่ะก็ อาจเผลอฆ่าพวกแกทั้งหมดเลยก็ได้นะ หิวแล้วเว้ย ถ้าไม่เปิดโรงอาหารเดี๋ยวนี้เดี๋ยวตัดงบเลย ฉันจะต้องเป็นคนแรกที่ได้กิน อิบุกิชอบพุดดิ้ง งั้นจะขโมยไปสองถ้วยเลย นี่เธอไม่เห็นป้ายบอกว่าหนึ่งถ้วยต่อคนเหรอ วันนี้ถือว่าพวกคุณรอดชีวิต ไม่นะ ถ้าทำขโมยพุดดิ้งเกินไปหนึ่งคน เสบียงมันจะขาดแคลนแล้วคนข้างหลังจะไม่ได้กินแล้วก็ก่อสงครามขึ้นอีก สำหรับหัวหน้ากรรมการวินัยฮินะแล้ว การจัดการกับยัยพวกนั้นของเกเฮน่ามันคือเรื่องประจำ แล้วก็ในการจัดการพวกนั้นฮินะไม่จำเป็นต้องใช้ปืนด้วยซ้ำ
งั้นรึ ปืนมันเป็นแค่เครื่องมือออมแรง สิ่งที่ทำให้เธอขึ้นมายืนตรงจุดนี้ได้ก็คือ ความแข็งแกร่งอันเหนือชั้น ทำไมคราวนี้ไม่พูดเรื่องชู้สาวเลยล่ะ ก็เพราะฉันคือคนรักและหัวหน้ากรรมการวินัยเป็นชู้ไงล่ะ แต่ถึงอย่างนั้น พอไม่มีอาวุธระยะไกล การบินก็ไม่ได้เปรียบเทียบมากขนาดนั้น เหมือนได้ยินเสียงยัยจิ้งจอกขี้โม้พูดขึ้นมาจากไหนสักที่ โอ้โห แข็งน่าดูเลยนี่
ก็นะ หน้าผากใหญ่ขนาดนั้นคงแข็งเป็นเรื่องธรรมดาใช่มั้ยล่ะ เฮ้ย ต้องให้พูดอีกกี่ครั้ง มันเพราะผมของฉันมันหนาไม่ใช่เพราะหน้าผากของฉันมันใหญ่ ฮ่าฮ่า ขอโทษ ฮินะจัง ก็ปฏิกิริยาของเธอมันตลกนี่นา ฉันชอบการเถียงกับเธอแบบนี้นะ เซอะ เอาเถอะ ถึงยังไงซันก็เป็นเสาหลักของโรงเรียนเกเฮน่า ความอึดอัดก็เป็นเรื่องสำคัญ เลยกลายเป็นว่าต้องแบกเรื่องน่ารำคาญไว้ทั้งหมด ไม่ต่างกับเธอหรอก โฮชิโนะ เรื่องนั้น ซันเอาเงินค่าใช้จ่ายทั้งเดือนหมดไปกับการพนันแล้วน่ะสิ เฮ้อเฮ้อ เธอคิดจะเดินเข้ามาหาซันผู้นี้เลยงั้นเหรอ ซันไม่ออมแรงให้หรอกนะ ถ้าไม่เข้าไปหาเธอ ก็ทำลายฮาโลของเธอไม่ได้น่ะสิ เฮ้อเฮ้อ งั้นก็เชิญเข้ามาให้เต็มที่เลย แต่ซันยังมีสิ่งสำคัญในโลกนี้เต็มไปหมดเลยนะ ไม่ว่าจะเนื้อเรื่องหลักหรือแฟนฟิลใดๆ ทำไมทุกคนถึงอยากทำลายฮาโลของซันกันนักนะ ก็เพราะลุงอย่างเธอน่ะ ถูกออกแบบมาให้เจ็บปวดยังไงล่ะ
ยัยพวกนั้นมันบ้าแล้วรึ เมื่อผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในอดีตและปัจจุบันมาปะทะกัน ว้าย อะไรของพวกนั้นกันเนี่ย อย่างกับกอริลลาเลย เกิดเป็นความเงียบที่ไม่มีใครทำลายได้ ไอ้เจ้าพวกนี้ ยกเว้น เฮ้ย จบกันแค่นี้ล่ะ เฮ้ย แรงเยอะชะมัดเลย ถ้าเป็นแบบนี้แย่แน่เลย ถ้าเป็นปืนเจาะไม่เข้าแล้ว อะไรเนี่ยฮินะจัง เกินกว่าที่ฉันคิดไว้เลยนะ อูเฮ เอ๊ะ งั้นก็เจาะด้วยกระดูกที่แข็งกว่าเม็ดกระสุนนี้แทนก็สิ้นเรื่อง เอ๊ะ เฮ้อ เฮ้อ เกือบต้องถอนตัวจริงๆแล้วสิ นั่นมันไม่ใช่สิ่งที่เธอควรจะพูดเลยนะ อย่างกับหนังแนวทหารเลยนะ มันไม่เกินไปหน่อยหรือเปล่า มุกไม่ฮาเลยนะโฮชิโนะจัง แต่ในฐานะนักเรียนของอาบิดอส ยัยนี่ก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุด โดนไหม เฮ้ย เธอควรจะยกโล่ขึ้นมานะ นั่นน่าจะได้ผลมากกว่า เอ๊ะ เธอหมายถึงอะไรน่ะ จะสู้กันทั้งทีมันก็ต้องต่อสู้ด้วยหมัดต่อหมัดสิ เดี๋ยวนะ อะ อาบิดอสมันยากจนนะเว้ย ยัยหัวเถิก เฮ้ย อู้ สายตานั้นจะเรียกได้ว่าเป็นทาคานาชิ โฮชิโนะเมื่อ2 ปีก่อนได้ไหมนะ โล่นี่เป็นของตกทอดจากรุ่นพี่ ฉันเลยไม่อยากทำลายมันน่ะ คนที่ล้อเรื่องรุ่นพี่ยูเมะได้น่ะ มีแค่ฉันเท่านั้น จะฆ่า <laughs> คนคนนั้นน่ะ น่ากลัวที่สุดตอนโกรธเลยนะ เรื่องใหญ่แล้วสิ ประธานกรรมการวินัย <sighs> มุกเก่าๆไร้ความสนุกสิ้นดี โซราซากิ ฮินะ ฉันจะฆ่าเธอ อรว อะไรวะเนี่ย
ฮี่ เสร็จฉันละ หมัดเมา รับแรงด้วยกาย ยัยบ้านี่ ได้ เดี๋ยวเจอนี่ เรียนแต่ท่าแย่ๆ มานี่ ฮึ่ๆ เสร็จฉันละ เดี๋ยวนะ Flying Armbar ประเภทซับมิชชั่น เป็นท่าอาร์มบาร์ที่กระโดดจากท่ายืนไปล็อกขึ้นมาได้ใน BJJ หรือ UFC บ่อยๆ เทคนิคยากสำหรับผู้เริ่มต้น มีความยากสูงและเสี่ยงต่อการบาดเจ็บมากด้วย เข้ากันสุดๆ เลยโฮชิโนะ ฉันว่าฉันเข้าใจแล้วทำไมหนังแนวนี้ถึงมีแค่ทหาร เอ๊ะ เอื้อ ตอนนั้นเธอดึงปืนพกที่ซ่อนในโล่ออกมาด้วยงั้นรึ หมัดเมาวิชาลับ สกัดขา เอ๊ะ เอื้อ นี่มัน อูเฮ บินแล้ว บินแล้ว ไม่ไหวแล้ว มันหนักเกินไป ครั้งหน้าเอาอีกนะ ให้ฉันได้ขี่ด้วย ฮินะจัง ฉันจะเอาให้แค่คุณครูได้ขี่เท่านั้น อันนั้นอะไรน่ะ ท่าชนผนังชัดๆ เลย อย่า ซวยแล้ว เธอเหมาะกับร่างมะม่วงดีนี่ อืย เจ็บชะมัด เอ๊ะ เอาล่ะ คำถามคือ ซ้ายหรือขวา คำตอบคือขวา คนที่จะขี่บนตัวฉันได้ มีแค่คุณครูเท่านั้น โอ้ย รอก่อน ขอเวลานอก เอ๊ะ ก็ได้ มวบ อี ยัยบ้า เอื้อ เอ๊ะ โอเค ฮินะจัง เธอใช้แรงเยอะไปหน่อยหรือเปล่า เอ๊ะ ฉันแค่อยากเป็นเหมือนเธอ เพราะเธอแข็งแกร่ง ถึงจะเสียคนสำคัญไป ก็ยังสามารถลุกขึ้นใหม่เพื่อปกป้องคนสำคัญได้อีกครั้ง โฮชิโนะจัง สู้ๆ เข้านะ ใครอะ ฉันทำแบบนั้นไม่ได้ ฉันหนีมาใส่ชุดนอนนั่น หนีจากความรับผิดชอบ จากหน้าที่ จากภาระ ฉันชื่นชมเธอ เธอที่ดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าฉัน ฉันอยากเป็นเหมือนเธอ ฟังแล้วฟังอีก อยากเป็นเหมือนฉันงั้นเหรอ อย่ามาทำให้ฉันขำหน่อยเลย เธอก็รู้นี่ว่าฉันจริงๆ แล้วเป็นยังไง เธอรู้ดีกว่าใครว่าฉันเป็นคนแบบไหน ฉันไม่ใช่ผู้ใหญ่อะไรนั่นหรอก ฉันก็เป็นแค่เด็กที่แกล้งทำให้เป็นผู้ใหญ่เท่านั้นแหละ ฉันก็เหมือนเธอ เธอก็เหมือนฉัน ฉันก็ทนไม่ไหวเหมือนกัน อย่ามายกย่องฉันเกินจริงแบบนั้นไปหน่อยเลย ฉันก็หนี หนีจากภาระ หนีจากหน้าที่ที่หนีได้จากทุกอย่าง เพราะฉันเคยถอดใจไปแล้ว ทั้งที่จริงแล้ว พึ่งพาทุกคนและเอาชนะไปด้วยกันได้แท้ๆ ฉันดันเข้าใจผิด คิดว่าถ้ายอมแพ้แค่ตัวเอง เรื่องมันก็จะจบง่ายๆ แต่ไอ้ดำนั่น ก็ไม่ต้องไปพูดถึงมันหรอกไอ้เอ้ย สุดท้ายแล้ว คนที่ช่วยฉันไว้ก็คือคุณครูกับทุกคน ฉันเลยอดที่จะชอบไม่ได้เลย ทั้งเธอ และฉันด้วย อะไรเนี่ย ไงถึงได้ทำหน้าตาแบบนั้นเล่า
ยังไม่รู้ผลลัพธ์การแข่งขันเลยนะ
พอลองคิดดูแล้ว ในทัวร์นาเมนต์นี้ ดูเหมือนว่าเราสองคนจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดนะ สำหรับฉัน เธอคือคู่แข่งที่น่ากลัวที่สุดในรอบชิงชนะเลิศ เฮ้ย เจ้าผู้นี่ ในทางกลับกัน ถ้าไม่ใช่เธอที่ฉันเจอในรอบชิงละก็ ฉันมั่นใจว่าฉันจะชนะแน่ เพราะงั้นถ้าฉันได้แชมป์ ฉันจะจับคุณครูขังไว้ในโรงยิมอาบิดอส ทันใดนั้นในหัวของโซราซากิ ฮินะก็เอ่อลอยไปด้วยความทรงจำที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนและไม่มีทางมีอยู่จริงในจักรวาลนี้ เมื่อนั้นที่ซุมเฮากะได้แต่คิดว่ามันบ่หายไปไส แนมเห็นเบิ่งคุอย่าง บ่มีไผขวาเฮา คันเฮาสิมองสิเดินเข้าไปด้วยกันทั้งสองคน ฉันกำลังจะสารภาพรักกับคุณครู หา ช่างมันเถอะ ฉันไม่ชอบปลอบเธอหรอกนะ ทำไมถึงคิดไว้ก่อนล่ะว่าฉันจะโดนปฏิเสธ แล้วมีความมั่นใจจากไหนว่าจะได้คำตอบตกลงกันล่ะ ชิราสึ อาซึสะเคยบอกไว้ว่า ถึงจะใส่ชุดแบบหนีเกล แต่ก็ต้องพยายามให้ถึงที่สุด แต่ยัยนั่นมันเป็นแค่ ม.ต้นอยู่เลยนะ ขอโทษนะฮินะจัง ไงก็ตาม กับเด็กที่เพิ่งเป็น ม.ต้นเมื่อปีก่อน มันก็ยัง
คุณครูนกเขาไม่ขันงั้นเหรอ จะเป็นไปได้ยังไงเล่า คราวก่อนฉันยังเห็นคุณครูไปกินฮาซุมิที่ทรินิตี้อยู่เลย ราเม็งร้านชิบาเซกิ เดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
เจ้ากะทิ้งเฮาไว้นานดนเติบอยู่เด้อ อยู่หม้องนี้ ฮึ ดูเหมือนว่าเราจะเป็นเพื่อนซี้กันจริงๆ สินะ ถ้าแพ้ฉันไม่ให้อภัยหรอกนะ ไม่แพ้อยู่แล้วเพราะฉันคือที่สุด แล้วพวกเราเห็นด้วยไหม ฉันล่ะ พวกเราล่ะ เอ๊ะ ยิ้มสิ เฮ้ย ความฝันและชีวิตของวัยรุ่นของเราเด็กสาวจะไม่มีวันจบสิ้น เฮ้ย หลังจากนั้นล่ะ นี่มัน มหาศึกคิโวทอสแมตช์ที่ 2 เทโด อาริสึ vs มิโซโนะ โกริน การแข่งขันกำลังเข้าสู่สถานการณ์ที่คาดเดาไม่ได้อีกแล้ว